ครับตัวนี้เป็นกบโจรสลัดแจ็คสเปโร่นะครับ รุ่น แมงดาลุยทุ่ง ขนาด 4 เซนนะครับผม เบ็ดใช้โอเนอร์ 1O นะครับ พร้อมกาดท่อ ตัวนี้พื้นท้องนะครับถ่วงด้วยเทคนิคพิเศษ ช่วยลดปัญหาที่ตีเหยื่อไปแล้วเหยื่อหงายท้องได้เกือบ 100% นะครับ ตัวเหยื่อเคลือบสีด้วยเบเยอร์ยูนิเทน B52 นะครับ เรียบเนียนเงางามแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ไม่มีเสียงครับ ตัวนี้ action สุดยอดครับ กอช้ากอเร็วได้หมดครับผม สับทีครับ มาดู action กันดีกว่าครับผม เหยื่อน้ำหนักดีนะครับ ตีไกลครับ กอช้านะครับ เร็วขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็เร็วนะครับ ได้หมดนะครับ action ตัวนี้สุดยอดครับ ดูนะครับ กอปานกลางครับ ปกติ กอเร็วก็ได้นะครับ สรุปแล้วช้าเร็ว ได้หมดนะครับ action สุดยอดครับ ตัวเหยื่อลอยน้ำนะครับ ลอยปิ่มๆนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม